สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพวกเราแกล้งเกลียนกลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้ใครเดียที่ดูคลิปพิพิธภัณฑ์ราเมงแล้วนะคะ ก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีว่า เราโอ้โห เฮ้ยคุณอะไรอ่ะคุณโชว์ตัวขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยผมดูผมแฟนพันธุ์แท้
เฮ้ยงั้นครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวราเมงแปลกๆในพิพิธภัณฑ์ราเมง
พร้อมกิน
โอ้โหบอกเลยว่าแต่ละอันที่เราคัดสรรมานะคะแปลกมากๆไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนอ่ะเดี๋ยว sample ให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันว่าอันไหนที่มันดูแปลกอ่ะทุกคนชี้เลยอันไหนดูแปลกสุด
นี่อะไรอ่ะ
ลูกออสลูกออส
นี่กบป่ะกบกินเส้น
ตัวลูกออส
ตัวนี้ใช่ไหม
เออนี่คืออะไร
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าปกติเนี่ยเราก็จะเห็นตามป่าชายเลนอยู่แล้วนะเจ้าป
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาชนิดนี้ดูจากหน้าดูจากตาน้องเนี่ยก็น่าจะรู้นะคะว่าน้องคือปลาตีน
กบ อ๋
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ผมไม่เคยกินปลาตีน
อ
ปกติ
นะ
หนูก็ไม่เคยกิน
มันรสชาติเป็นไงอ่ะ
ปลาตีนมันกินได้ด้วยเหรอ
ปกติ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็ก็เขาทำมาใส่ในนี้แล้วอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ ต้องลอง
อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะคะและอีกรสหนึ่งที่แป้งว่ามันแปลกมากๆเลยนะก็คือนี่
รสส้ม
ราเมงรสส้มคือปกติมันก็จะเป็นพวกแบบว่ารสนมรสครีมรสต้มยำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือรสส้มแบบมันคงจะทำให้เรารู้สึก fresh มากๆนะคะในการกินนะ
ส้มอะไรเนี่ย
แล้วก็ยังมีรสอื่นๆอีกมากมายนะราเมงเอเลี่ยนราเมงมะนาวราเมงซอมบี้และอื่นๆนะคะเอาล่ะ
อืม
งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรก่อนเอาทุกคนหลับตาแล้วชี้หนึ่งสองสาม <laughs> โคตรมั่วเลย อ่ะให้ให้จุ๊บแจงเลือกดีกว่าไหนๆจุ๊บแจงก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกคลิป
เออจุ๊บแจงเลือกเลย
เฮ้ยเอานี่ใครอ่ะ
จน จนน้องๆแบบบอกว่าออกจากกลุ่มแล้วหรือเปล่า
เออใครอ่ะ
เออมีน้องๆหลายคนถามนะคะว่าออกจากกลุ่มแล้วเหรอยังอยู่
อ๋อยังอยู่ เขายังอยู่ใช่ไหมไอ้นี่อันนี้อันนี้จุ๊บแจงปะเนี่ย
ยังอยู่ ใช่ในในในตรงนี้
อ๋อโอเคโอเคจุ๊บแจงอยู่นะคะ
จะเรียกชิชนกแล้ว
อ่ะถ้าอย่างนั้นจุ๊บแจงเลือกอันนี้นะคะเป็นราเมงส้มนะซึ่งเขาบอกว่ามันมาจากเกาะชิโกกุค่ะเมืองอิเมะอ่า
ส้มเหรอ
และไอตัวที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้คือมาสคอตของจังหวัดเขานะคะเขาเป็นรสซุปกุ้งแล้วก็มีกลิ่นหอมของส้มด้วย
โอ้ อ๋อ
มาครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูด้านในกันดีกว่าว่าในซองนี้เนี่ยเส้นราเมงจะสีอะไร
ปกติบ้านเราอะราเมงบ้านเราหรือว่าพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆมันจะเป็นแบบผง
อืม ใช่
แต่อันนี้เป็นน้ำ
อ๋อ
ให้มันอ๋อ
แสดงว่าเขาเป็นน้ำเหมือนน้ำสต๊อกมาให้เราอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
นี่แล้วเส้นเขาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
เออเส้นส้ม
โอ้เยอะมากเลยนะ
เส้นมันดูหนาแน่นมากอ่ะเจ้าราเมงพวกนี้เนี่ยเขาจะมีเขียนข้างซองเลยนะคะว่าให้ต้มเส้นก่อนแล้วค่อยต้มน้ำซุปตามนะคะเพื่อให้แบบมันอร่อยมากขึ้นนะคะผม พอคลุกคลิกนะคะเราค่อยเอามันใส่ลงไปเพื่อที่จะไม่ให้ไอตัวแป้งมันที่มันเคลือบกับตัวเส้นมาม่าของเขาเนี่ยมันแบบทำลายรสชาติของส้มปลากุ้งที่เราได้มา
ส้มปลากุ้ง
เออลองมาดูไหมว่าน้ำมันเป็นสีอะไร
อ่ะอยากเห็นอยากเห็น
สีส้มสีส้ม
นี่ครับผม
ผมดูแลเส้นให้
นี่เลยดูพร้อมๆกันครับอุ้ย
อุ้ยส้มจริง
เฮ้ยส้มจริงอ่ะ
นี่มันมีแบบเหมือนเป็นน้ำมันงงน้ำมันงาด้วยนะโอ้โห
ส้มเลยเหรอ
เฮ้ยกลิ่นโคตรหอมอ่ะ
เฮ้ย
ส้มอ่ะส้มอ่ะ
หอมอยู่หอมอยู่
กลิ่นไม่ส้มอ่ะกลิ่นเหมือนแบบโช
เฮ้ย
หอมอยู่
ยุญี่ปุ่นอ่ะ
เอ้ย
หอมดิ
เอ้ยน่ากินอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนเชลอยู่ผสมส้มผสมอะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่มันเป็นกลิ่นแบบแนวสดชื่นหน่อยๆนะคะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนมีน้ำมันงาโรยๆด้วยนี่เชฟกิจทำการเอาเส้นออกมา
ระวังระวังระวัง
จากการเอาเส้นลงครับ
นะ ชึบ
ปั๊บเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะเอา
ครับผม เอาอะไรครับ
น้ำนะคะเป็นน้ำร้อนนะเหมือนกับพวกร้านราเมงทั่วไปนะคะเขาจะใช้น้ำร้อนเนี่ยตักแล้วก็จะใส่พวกน้ำสต๊อกลงไปนะคะผมเพื่อให้มันเข้มข้น กี่ช้อนดีอะ
เอาให้
สักสองไหม
สัก
เอาแต่
ช้อนครึ่งไหมช้อนครึ่งก่อน
เอาสามสามสาม
ท่วมเส้นนิดนึงก็พอละ
นี่
ราเมง
ราเมงส้มซุปปลาและกุ้งนะคะที่มาจากจังหวัดชื่อดังนะคะผมอุ้ย
อืมหอมอ่ะ
หอมมากหอมมาก
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาล่ะพวกเรา ลงมือ
ขอลองซิมเบิง
อือหือแค่ได้กลิ่นก็คือหอมแล้ว
เอาแป้งกินก่อนเลย โห แต่กินเปล่าๆเค็มนะ
ใช่แป้งคิดว่าน่าจะเป็นพวกปลาปลาแดงๆอ่ะปลากระพงแดงตากแห้งนะ
ปลาแดง
ซึ่งมันจะมีความเค็มเป็นพิเศษนะคะแต่ พอเข้ากับเส้นที่มันดูดน้ำไปแล้วอ่ะแป้งว่ารสชาติกำลังดี
ตอนแรกอ่ะเจมีความรู้สึกว่าที่หยิบอันนี้มาเพราะว่ามันไม่น่าจะอร่อยราเมงอะไรราเมงรสส้ม
อืม
มันน่าจะแบบแล้วคือเจมเป็นคนไม่ชอบกินไอ้พวกอาหารคาวกับผลไม้อย่างพี่แป้งชอบกินไอ้ขนมจีนมะนาวอะไรเงี้ยคือเจมจะไม่
อืม
อืม
ชอบเลย คืออาหารติดแบบเปรี้ยวแล้วกลิ่นผลไม้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่น่าอร่อยก็เลยจะกำจัดมันออกไปก่อน
งั้นจานแรกของเรานะคะเอาไปเลยเจ็ดคะแนน เอาเจ็ดสิบสิบสิบไม่มีใครเท่ากัน
<laughs> ไม่มีใครเท่ากัน ไม่เท่ากันสักคน
ต่อไปค่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นอูนางินะคะหรือว่าปลาไหลนั่นเองปกติ
ว้าว ไม่ผมผมชอบปลาไหล
ปกติเราจะเห็นพวกปลาไหลเนี่ยอยู่ในข้าวหน้าปลาไหลใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับเขาเป็นราเมง
ซูชิไง
แล้วแล้วตัวดำเชีย
เฮ้ย มันจะมีปลาไหลให้เรากินในนั้นป่ะ
ปลาไหลย่าง
หน้ามันเหมือนปลาดุกอยู่นะ
ไม่รู้เหมือนกันไอตัวซอสของเขาเนี่ยอาจจะเป็นปลาไหลก็ได้นะเขาบอกว่าใส่ในน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะต้มเสร็จปุ๊บใส่น้ำจิ้มได้เลยอ่า
ใส่เครื่องได้เลย
ถูกต้องเอาต้มลงไปเลยละกันโหยตัวเส้นนี่ต้องบอกเลยนะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาโด่งดังเรื่องของพวกราเมงมากๆเลยนะคะแล้วเวลาเขาทำเส้นออกมาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันนุ่ม
อืม
มันนุ่มกว่าของไทยเยอะเลยอะแปลว่าเราตักเราตักน้ำออกนิดนึงแล้วกันเพื่อให้ตัวเส้นของเขาเนี่ยมันมีความแบบถ้าเกิดว่ามันเค็มเกินไปเราค่อยเติมน้ำเนาะ
เอาออกไหม เอาออกก่อนไหม อ่า
เชฟหูย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ยังไงยังไง
นี่ดูผงด้านในดิผงด้านในเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะบดมาอย่างละเอียดเลย
อุ้ย
ดมดมดมพี่ลองดม
ขอดม
ขอดมหน่อย
อะไรอ่ะ
<laughs>
ซอสปลาไหลเลยอะกลิ่นมันแบบซอสปลาไหลอะ
อันนี้ด้วยอ่ะอันอันนี้อะไรไม่รู้เลยเนี่ย
ต้องคนไหม
โอ้ยพริกไทย
ไม่ใช่เหรอ
พริกไทย
อันนั้นโรยทีหลังโรยทีหลัง
อันนี้เราจะโรยหลังจากที่เราตักมันขึ้นมาแล้วนะคะ
อ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอ้ไทยจริงเหรอโอ้โห
หิวหิวจังเลย
นี่สีน้ำของเขาคือมันจะข้นมากนะแล้วก็เป็นแดงๆเหมือนกับว่าข้าวหน้าปลาไหลอยู่ในนี้แล้วนะคะ
กินได้เลยป่ะฮะกินได้ป่ะฮะ
หิวจังเลย
มันข้นไหมมันข้นหรือมันใส
มันเป็นข้นข้นใสๆนะ
โอเคโอเคโอเค
วู้
โอ
เรียบ้ร้อย
และแล้วนะคะนี่ก็คือ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ก่อน
ต้องรอพี่ไทยก่อนนะ
ไม่ไทยกันดิ
เฮ้ยเฮ้ยต้องต้องเฮ้ยอร่อยอ่ะคุณ
มันบอกแล้วมันอร่อย
เกินเกินพวกคุณเกินไปหรือเปล่าเอามา
เป็นไงเป็นไง ถ้าคุณชอบถ้าคุณชอบปลาไหลอ่ะเหมือนผมอ่ะมาลองเป็นไงกำลังดีไหม
เฮ้ยพอใส่พริกไทยไปยิ่งยิ่งเหมือนเลย
ไม่เค็มเกินไปกำลังดี
มาครับลองครับไม่ได้คิดไปเองนะว่าเส้นอันเนี้ยมันจะมีความแบบลื่นกว่า
เป็นไงฮะ
ลื่นๆกว่าอันเมื่อกี้
เอาตุ๊กแกไม่กินอ่ะ
ไม่ชอบกินปลาไหล
เส้นทำจากปลาไหลครับ
มันไม่มีปลาไหล
รู้แล้วแต่ไม่ชอบ
มันสกัดมาจากปลาไหลไง
อ๋อ
มันไม่ได้ชอบแบบว่าคือตัวแจงเองอ่ะไม่ได้เป็นคนไม่ชอบแบบกินข้าวแบบหน้าปลาไหล
อุ้ยเยอะจัง
อือหือ
เพราะมีความรู้สึกว่ามันเลี่ยน
เป็นไงเป็นไงฮะ
ข้าวหน้าปลาไหล
ๆอืม
จริงเหรอ
ข้าวเลยคือข้าวหน้าปลาไหล
มันเลี่ยน
ผมกินประจำ
ไม่รู้เขาจะสกัดมันมาจากอะไรนะคือมันมันอะ คือกินไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมัน
เอา มันเลยเหรอ
มันที่คอเหมือนเวลาเรากินปลาไหลทอดอะปลาไหลย่างอย่างเงี้ยอันนี้แป้งว่าแป้งให้คะแนนความเส้นเส้นของเขาเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยกว่าเส้นเมื่อกี้
อ่า
เส้นของไอตัวส้มราเมงชามนี้ได้คะแนน เจ็ดคะแน
เจ็ดจุดห้า
น
สิบห้า
เฮ้ย
เฮ้ยมันอร่อยกว่ากี้อ่ะ
โอ้ย
สงสัยว่ามันคะแนนถึงร้อยแน่นอน
สิบห้าคะแนน
ผมให้เจ็ดจุดห้าพอ
ไม่พี่กิคือแบบโดดโดดมากอะ
เฮ้ยมันอร่อยกว่าตะกี้อ่ะ
เฮ้ยแล้วคุณกินไม่หยุดเลยอะ
คุณเอาไปเลยคุณเอาไปเลย
เฮ้ยพอแล้ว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 เดี๋ยวคุณกินไม่ถึงชามที่สิบ รสต่อไปนะคะเป็นรสที่แปลกพอตัวเลยทุกคนเคยกินรสยีราฟกันหรือเปล่าคะ
ถามว่ารสชาติเป็นยังไง
ๆนี่แล้วมันไม่น่ากินได้หรือเปล่า
ไม่ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะที่ทำออกมาเป็นรูปสัตว์จะมีตั้งแต่รูปฮิปโปยีราฟเสือม้าลายอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอันมากๆเลยนะคะเขาเอามาไว้แค่ซองเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรสจริงๆมันคือรสซุปมะเขือเท
แล้วมันเป็นรสจริงๆฮะ
โอ้โห
ศ อ่า อุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันถ้วยไปเลย
คือเขาแบบเขาให้ถาดถ้วยมาด้วยอ่ะ
มีถาดด้วย
หรือเขาให้ต้มในถาด
เรา เราเครื่องปรุงฮะ
ไม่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 ในถาดนี้ต้มไม่ได้โอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ้
ยโอเคเดี๋ยวพี่ไม้จะเป็นคนจัดการทำนะครับ
โอ้
แปลกกว่านะเส้นรู้สึกเส้นเล็กกว่านะ
ใช่เส้นมีความเล็กเล็กหลิ่มกิ่มลองดูกันนะคะเทโชเทโช
เทโชเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
มัน
แดงเลย
เฮ้ย
มันดูเผ็ดป่ะเนี่ย
อ่ะ ไม่เผ็ดมันเป็นสีมะเขือเทศเลี้ยงพี่สีแดง
ผง
อ๋อเอาน้ำประมาณเดิมเนาะประมาณแบบ
อ่า
สักสามช้อนอะไรประมาณนี้ หม้อเข้าไป
อู้
อะไร
อะไร
ร้อน
<laughs> อู้
โอ้
อะไรผม
โห โอ้ปูปูปูน้องปูน้องปู ไม่โดนไม่โดนโอ้
ก็ลอง
ผมว่าเฉยๆนะ
ไม่อร่อยอ่ะ
อืม
ไม่อร่อย
คืนเส้น
เละเทะมากอ่ะ
คืนเส้นครับคืนเส้น
โอเคฉันได้คำตอบในใจละอธิบายสั้นๆก็คือเคยกินมักกะโรนีผัดโรงเรียนไหมที่ป้าจะทำแบบเจือๆจางๆหน่อยอ่ะ
เออแบบจืดๆไม่เหมือนมักกะโรนีซอสมะเขือเทศที่เป็นซุปแทนอะ
ใช่ อ๋อเออเหมือน เหมือนเหมือนต้องบอกว่าเส้นเขาอร่อย เส้นเขามีความแบบเหมือนอบเกลือมานิดนึงมันจะออกเค็มๆนิดนึงแต่ว่าน้ำซุปอะไม่โดนสมมุติตอนนี้อยู่ในแบบยุคที่แบบ มีมาม่ามะเขือเทศกับมาม่าปลาไหลจอจะเลือกอะไร
ปลาไหล
โอเครู้ละ
มันคือมันมีรสชาติมากกว่ามะเขือเทศตะกี้อ่ะ
เจ้าตัวนี้นะคะผมมาม่ายีราฟได้คะแนน
หนึ่งคะแนน
สามคะแนน
ให้สี่ก็ได้นะ
ให้หนึ่งให้หนึ่ง
โอ้โหคุณให้กันน้อยเกินไปหรือเปล่า
มีหนึ่งสองสามสี่เลยเนี่ย
อันหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
อ่าหนึ่งสองสี่อ่ะ
อันต่อไปนะคะตัวนี้คือมาม่ามายองเนสค่ะแล้วเขาเนี่ยมีจุดเด่นก็คือเขาทำให้น้ำซุปเนี่ยเป็นซุปไก่นะคะกับมะนาวรวมกันเนี่ยก็น่าจะอร่อยอยู่แล้วแต่พิเศษคือเส้นของเขาเนี่ยเขาได้ยัดมายองเนสเข้าไปในเส้นด้วย
อ่า
ยัดเข้าไปในเส้นหรือทำเป็นเส้นมายองเนส
ทำเป็นเส้นมายองเนสไง
โอ้ยแต่ความอร่อยของเขานะคือกินแล้วหน้าตาเราจะเป็นอย่างนี้
โอ้ยย่า
ใช่
อ๋อกินแล้วคือทำน้ำหน้าหน้าตาอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ มันมีตัวไอไอมายองเนสเนี่ยกำลังนั่งซูดเส้นตัวเองอยู่เห็นไหมเนี่ยกินเผ่าพันธุ์ตัวเองเฉยเลยเออ
กินตัวเองว่างั้น
ทำตามพร้อมกันทำตามพร้อมกันเขาทำหน้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โบมาก
โบจังอ่ะพวกเราเหมือนโบจังแล้วก็ signature ของเขานะคะก็คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอตัวเองมากเลยนะว่าเขาเนี่ยทำออกมาอร่อยแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ อืม
หืม
มันมีมายองเนสจริงเหรอ มันมันมันเหมือนไม่มีนะเอาลองต้มดูก่อน
คือกินคือกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบตอนยังแห้งอ่ะแหละ
ใช่ใช่อันนี้สามารถต้มคู่กับตัวเครื่องปรุงได้เลยนะคะไม่ยากเขาเคลมมาว่านี่คือรสมายองเนสไก่นะคะ
สีอะไรอะคะ
ขาวไหม
อุ้ย
เว้ยเหลืองเหลืองเหลือง
ไม่พุ่งมัน
ส้มๆเลย
เหลืองเหลืองส้มๆนะคะ
น้ำส้มยูสุแหละ
อันเมื่อกี้ปะเนี่ย
เมื่อกี้อันแรกสุด
เอาสรุปเจ้ารสเดียวกัน
ตัวเดียวกันแหละผิดผิดซองผิดื
อ มเฮ้ยแต่น้ำมันหอม
ไม่หอมหอมเลยนะ
น้ำมันหอมอ่ะหอมแบบ ไก่เลยอ่ะ อุ้ยกลิ่น เริ่มได้กลิ่นมายองเนสแล้ว
เอ้านี่ได้กินมันนี้เฉยเลยเหรอ
โอ้โอ้
เออได้กลิ่นจริง
โอ้ยกลิ่นมายองเนสเลยเหมือนมันมาคู่กับน้ำสต๊อกนะคะทุกคน
อืม น้ำอาจจะทำปฏิกิริยากับเส้น
ใช่เหรอ
มันเป็นวิทยาศาสตร์
โอเคครับ โอ้
โว้ว
ยหอมแบบหอมมากอ่ะ
บอกกันนะจ้วงก่อน
อืมกลิ่นเลมอนชัดมาก
เอาก่อนละกัน
น้ำต้องมาก่อนครับน้ำมาก่อนเส้นเสมอ
โอ้ร้อนอ่ะ ผมว่าเป็นอีกรสหนึ่งที่อร่อย
อืม มันเป็นรสแปลกมากเลยอะคือมันเหมือนเอามายองเนสอะมาละลายน้ำแต่ว่าน้ำที่ใช้อะคือน้ำซุปไก่รู้สึกไหม
คำคำจำกัดความของมันคืออะไรรู้ไหม
อ่า
ปลาแรม
ปลาแรม
ใช่ มันเหมือน ขนมจีนมะนาวเหมือนเลย
และแจง ไม่ชอบเลย
ต้องลองกินกับเส้นดูนะคะ
เหมือนต้มไก่มะนาวดองเนี่ยเหรอ
เอ
เออ
อ
ประมาณนั้นป่ะ
เออใช่เลยหนูหนูขอคำจำกัดคำว่าต้มไก่มะนาวดอง
เป็นไงครับ
อืม
ปลาแรมคูณสอง
เส้นมันไม่มีอ่ะมันไม่ได้มีรสชาติมายองเนสอ่ะมันอาจจะเป็นอย่างที่บอกอะค่ะมันคือปฏิกิริยาของการที่แบบซุปไก่กับมะนาวรวมกันมันรสชาติคล้ายๆคลึงๆกับมายองเนสแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นมายองเนสครีมครีมจ๋าเลยนะมันเป็นรสชาติออกแนวจืดจืดแล้วก็อมเปรี้ยวอมกลมกล่อมและราเมงมายองเนสของเรานะคะได้คะแนน
ใช่จืด มีกลิ่น
ห้าคะแนน
ห้าคะแนน
เฮ้ยจุ๊บเจได้ศูนย์คะแนนเลย
เราไม่ชอบกินอ่ะ
ใจร้ายอ่ะหันหันไปดูก่อนหันไปดูหน้าเจ้าของเขาก่อน หน้าเจ้าของเขาเขาบอกอยู่นะว่า
การันตีว่าอร่อยนะ
เขาการันตีนะว่าอร่อย
ขอโทษแต่หนูไม่ชอบกินอ่ะ
อ่าเคยไปโอซาก้าปะ โอซาก้านี่เขาจะโดดเด่นเรื่องของปูขนมากๆเลยนะคะและอันนี้เนี่ยก็เป็นบะหมี่ปูขน
เคย
ว้าว
อู้
แม
ปูคาบะเหรอ่
ใช่ซึ่งเขามาพร้อมกับซุปมิโซะนะคะแต่ว่าไม่ใช่ของโอซาก้านะอุ้ยเส้นของเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบะหมี่กรอบ
เส้นของเขาแบบ เฮ้ยตลกอ่ะ
มีกรอบ
มีกรอบ
อ่ะเดี๋ยวพี่ไม้จะทำการรำเรียงเส้นใส่ลงไปในน้ำครับ
มันดูพิเศษนะฮะ
เลยครับลงเลยครับ อืม เขาบอกว่าวิธีการต้มนะคะต้มทั้งหมดสี่นาทีค่ะหรือว่าจะสามนาทีก็ได้นะถ้าเกิดว่าน้ำมันร้อนมากนะคะแล้วก็พอสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เป็นน้ำซุปปูลงไปนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวในระหว่างที่เส้นกำลังสุกนะคะเราจะมาดมน้ำดีกว่าว่ากลิ่นของน้ำนี่เป็นอย่างไรนะครับ
มันเป็นน้ำหรือเครื่องปรุง
น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปแบบสต๊อก
มันเป็นน้ำเหรอ
วิ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
วิ
โอ้
โอ้
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอันนี้อันนี้น่าตื่นตาตื่นใจนะ
โอ้ว้าว มิโซะเลย
อืม
พอสู้กับห่อแรกได้อยู่นะ
เฮ้ยคล้ายๆห่อแรกเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณอะไรติดตาตึงใจอะไรกับห่อแรกนักหนาเนี่ย
ผมก็ผมห่อแรกมันอร่อยไงผมคิดว่า
ชอบ ในใจตั้งแต่ที่กินมานะห่อแรกยังเป็นที่หนึ่งอยู่
ใช่เหมือนกัน
เออเออเออคิดเหมือนกันเพราะว่าห่อแรกค่อนข้างจะแบบอร่อยมาก
ผมนี่ชอบปลาไหลแต่ก็ยังให้ห่อแรกมากกว่านะ
ครับผม <laughs> ไม่อยากอยากให้ทุกคนทางบ้านนะคะได้ได้ดูว่าตอนนี้ประตูอ่ะมันแง้มแง้มอยู่แล้วแล้วคนที่กำลังเอาจมูก ทำฟุตฟัดฟุตฟัดอยู่ก็คือพี่ชาโม่นะคะที่กำลังดมเหมือนเหมือนเขาเป็นหวัดหรือเปล่า
หิวแหละว่าหิว
ขี้มูกขี้มูกไหลด้วยน่าเกลียดมากเหมือนโบจังอ่ะเหมือนโบจังพอเส้นเริ่มใกล้ๆคลายตัวนะคะเราจะใส่ซุปลงไปค่ะโอ้โห
โอ้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมันมีก้อนอ่ะ
มันปู
เขาเรียกว่ามี texture
เป็นก้อนครับมาเป็นก้อน
โอ้ยกลิ่นแบบผมให้แบบคะแนนกลิ่นไปก่อนสิบคะแนน
นะ
คันน้ำซุปก่อนละกันอ่ะเส้นเส้นทีหลังเส้นทีหลังซุปก่อน
อุ้ย อุ้ย
ขอซิม
อะไรอะ
แจ่มว่ะ <laughs>
หุ้ย ปูเลยอ่ะ
แจ่มว่ะ
ให้ผมมึงเลย
มันเหมือนปูขนจริงๆอ่ะแต่ว่าเหมือนเหมือนต้มลงมาทั้งตัวเลยนะ
แต่ว่า
ต้องเอาปูมาอะไรโอ้อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
โอ้
อร่อยอ่ะ อร่อยมากค่ะ
ขอ
อร่อยมาก
ขอบอกตรงๆว่า ได้คู่ที่สูสีกับอันแรกแล้ว
อ่า
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยกว่า
คู่ที่สูสีกับอันแรกคือ
แต่ผมคิดว่ากลิ่นนี้หอมกว่า
ใช่กลิ่นหอมปูจัด
มันคือความอร่อยที่แท้จริง
เฮ้ยดูไปมาเส้นมันเยอะจังอะ
ครับ confirm ครับเฮ้ยอันนี้คือกินไม่ไม่เผื่อแบบห่อที่สิบแล้วอะ
นี่ ไม่เหือ
เฮ้ยเยอะกว่าทุกทีอะทุกทีแบบตักแบบครึ่ง
ใช่
เฮ้ย
เออเขากินแค่คำสองคำอ่ะอันนี้คือเขาแบบกินเยอะมากอะ
นึงอะ
เอามาเล่นไป
กินกะอิ่มอ่ะเนี่ย
อืม
ผมขอเอาน้ำมาผสมกับเส้นหน่อย
อืม
คุณต้องกินน้ำกับเส้นพร้อมกันดิ
อร่อยมากมันกลมกล่อมมากอะแล้วคือเส้นมันที่เป็นความเส้นไข่อะ
อืม เหนียว
มันเข้ากับน้ำซุปปูได้ดีมากๆนะเหมือนเรากินข้าวมันปูอะแต่เป็นข้าวมันปูที่เป็นน้ำอะ
อืม
เฮ้ยอร่อยคุณกินกันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ตอนแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอกินตามๆแล้วมันมันอร่อยขึ้นเรื่อยๆครับ
เออเหมือน เหมือนมันหยุดไม่ได้อะ
เออ
อืม
แปลว่าตอนนี้ทุกคนได้คะแนนในใจแล้วว่าราเมงถ้วยนี้จะได้คะแนน
ผมไม่สูตรแล้วกัน
สิบคะแนน
สิบคะแน น
เก้าเก้าเก้าไปเลยนะ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
เฮ้ย
ให้ยี่สิบให้ยี่สิบ
พี่กิตเขาเต้นสิคุณคุณคุณไปเลยอีกแล้วนะ
เอาก็เมื่อกี้ไอ้ปลาไหลสิบห้าใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้ยี่สิบขึ้นมาอีก
เฮ้ย ดีเกินไปอ่ะดีเกินคาดลองไปหามากินนะคะทุกคนอันนี้เลย
หาง่ายมากมั้ง
นี่ครับ
เป็นเมนูที่ญี่ปุ่นค่ะ
อ่ะถ้าไปญี่ปุ่นแล้วเจอไง
แล้วดองกี่อ่ะมีป่ะ
อ่าอันนี้ไม่ไม่เคยเจอในดองกี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าลองไปที่พิพิธภัณฑ์ราเมงแล้วซื้อมาดู อันต่อไป
ปลาดุกเหรอ
นี่ก็คือมาม่ารสปลา Teen นั่นเอง
โอ
ว้าว
ซึ่งเขามีชื่อว่ามุสโกโรราเมงซึ่งทำมาจากน้องปลาตีนนะคะ
้
คือแห้งจนมาป่นป่นได้เลยเหรอ
อ่ะ ใช่แล้ว
แสดงว่านี่ก็คือมีชิ้นเนื้อของปลาตีนอยู่
น้องเหรอ
ใช่ค่ะ น้องจะอยู่กับเราไปตลอดกาล อันดับแรกเราใส่เส้นต้มลงไปก่อนนะคะ
เส้นราเมงดูทั่วไป
แต่ความพีคน่าจะอยู่ที่สองนี้
เนี่ยฟองผงปลาตีน
ลองสัมผัสสัมผัสสัมผัส
เป็นไง
ผมผงเลยครับผมผงเลยฮะ
ผงน้องนี่
มีกี่ตัวเนี่ย
ในนี้น่าจะมีเป็นร้อยน้องโดนปั่น
น่าสงสาร
อืมอ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่แต่ผงหอมมากเลย เฮ้ยเหมือนไวๆอ่ะ
ไม่น่าสงสารแล้วนะ
เอ้าไม่น่าสงสารแล้วเหรอ
เฮ้ย ผง
เฮ้ย
น่าอร่อย
ผงหอมแบบแบบน่ากินอ่ะ
ขอให้น้องไปสู่สุคติ
อยากจะให้ทุกคนได้ดูผงนะคะว่านี่คือน้องปลาตีนของเรานะคะผม
โว้
น้องบอกแย่จังเกิดมาอร่อย
สังเกตเห็นว่ามันจะมีสีดำๆอยู่อาจจะเป็นรูปทรงของน้องที่อยู่ในนั้น
ลูกกระตาเลยเปล่า
อุ้ย
นี่ก็ตาเหรอ
น่าเขียนมากต้องมีน้ำแบบขลุกขลิก
น้ำ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะครับ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อ่าแสดงว่าเราต้องตักน้ำออกจำนวนหนึ่งจำนวนมาก ปั๊ม
เอาคน
อุ้ย
โอ้
อ
อุ้ยืน้ำข้นเลยนะ
ม อยากลองอ่ะ
ชิมเลย ชิมเลยแล้วกัน
ขอน้ำก่อนครับทุกคนชิมน้ำก่อนครับแล้วอุบไว้ห้ามพูด เฮ้ย
ฮะ
บอกว่าอย่าหาแสดงกิริยา
ไม่ได้แสดงอะไรเลย
โอเคให้พูดพร้อมกันว่าน้ำรสชาติยังไงหนึ่งสองสามอร่อย
อร่อย
อร่อย
อร่อยงงเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยมาก
อร่อยแบบเหมือนเรากินราเมงตามร้านอาหารอะ
ใช่โคตรอร่อยเลย
แล้วเรารสชาติโคตรเข้มข้นอะไม่รู้แต่หนูว่ากลิ่นเส้นอะมันโห
กินเป็นไง
ที่กินตักแต่ละอันนี่คือกะอิ่มอ่ะ
เยอะอีกแล้วนะ
ไม่กินข้าวแล้วมั้ง
รู้เลยว่าอันไหนอร่อย
คือเขาต้องกินพร้อมน้ำไง นี่เห็นไหม
เส้นเหนียวนุ่มมากเลยอะอร่อย
มีคะแนนให้แค่เต็มสิบจริง
เฮ้ยบ้าน่ะจุ๊บแจงคุณ
จุ๊บแจง
ๆอร่อย
ยังไม่กินเส้นเลยกินเส้นเท่านี้
แต่จะบอกว่า
อย่าบอกนะว่าจุ๊บแจงจะจะล้มล้มตำนานส้มกับปูขนแล้วอะ
ปูขน ปูขนเจมมีความรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นมิโซะใช่ปะ
อ่า
มันจะติดขมอยู่นิดนึงถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากแต่อันนี้ไม่ติดขม
อืมอืม
หอมกลมกล่อมอร่อยมากกว่า
เฮ้ยจุ๊บแจง เอฟ ซี ปฏิ
ผมชอบว่ะ
ปาตีน number one ครับตอนนี้ปาตีน number one
มันเกินไปอ่ะมันอร่อยเกินไปอ่ะ
ใครใครคิดว่าปลาตีนเนี่ยชื่อมันตลกนะคุณต้องลองกินครับเพราะถ้าคุณลองกินคุณจะติดใจแล้วคุณจะซูฮกให้กับปลาตีน
รู้สึก
ใช่ครับ
เหมือนโดนปลาตีนพุ่งเข้าหน้าเลยอ่ะ มันหอมขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> นั่นนั่นมีมีคำว่าปลาอยู่ด้วยใช่ไหมไม่ได้มีแค่นี้
มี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 ปลา มีปลาอยู่
อ๋อโอเค จานนี้ราเมงปลาตีนคุณให้คะแนนเท่าไหร่หนึ่งสองสาม
ยี่ห้า
หนึ่งร้อย
สิบคะแนน
เก้าครับผม
หนึ่ง
เฮ้ย
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
ร้อย
เก้าเก้า
เฮ้ยคุณยังให้เก้าอยู่นะ
ให้เก้าอยู่ให้เก้าอยู่
ในใจในใจคุณอันดับหนึ่งคือ
ปูปูปูเก้าจุดห้า
อื
เฮ้ยของผมยี่ห้า
ม
ผมเยอะเนี่ยมันทะลุไปไหนวะเนี่ย คะแนนทะลุไปไหน
ของแป้ง
อร่อยกลมกล่อมมาก
กลมกล่อมครับแป้งให้สิบคะแนนครับ
คุณจำได้ที่หนึ่งแล้ววะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ารสชาติพราทีนเป็นยังไงลองซื้อมากินกันนะคะแล้วคุณจะรู้ถึงรสชาติที่มันอร่อยที่แท้จริง
ถ้าไปญี่ปุ่นมันยากชายเลนมีครับผมไป
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาเหรอ